สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แม่มีคุณจะมาชวนทำไก่ทอดโดยหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่มีคุณด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมปีกไก่ สิบ ชิ้นนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชา ซอสหอย หนึ่ง ช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาล หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา หมักไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะมานำใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะคะ ก็คือจัดเรียงให้เต็มตะแกรงพอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเกินเดี๋ยวมันจะสุกไม่ทั่วถึงนะคะ หลังจากที่เราจัดเรียงลงตะแกรงเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเข้าหม้อนะคะ โดยหม้อที่เราใช้นี่ก็จะเป็นของรุ่นของออโต้นะคะ ประมาณ สามจุดห้า ลิตรนะคะ อันนี้แม่มีคุณค่อนข้างที่จะรู้สึกชอบเลยล่ะค่ะ กับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เพราะบางทีเราไม่ต้องใช้น้ำมัน คือบางทีเราอายุเยอะแล้วเราอาจจะไม่เหมาะกับการกินน้ำมันเยอะๆค่ะอุณหภูมิที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้า นาทีนะคะ ก็คืออันเนี้ยก็คือด้านบนจะสุก ส่วนพอด้านบนสุกครบ สิบห้า นาทีเสร็จเราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งก็ประมาณ สิบห้า นาทีเช่นกันนะคะ เพราะว่าด้านบนจะสุกก่อนแล้วด้านล่างก็จะต้องกลับให้สุกทั่วถึงนะคะ อันนี้เราก็กลับทั้งสองด้านสุกทั่วถึงกันแล้วนะคะ ก็ถือว่าเสร็จใช้ได้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่กดติดตามรับชมแม่มีคุณอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มีคุณด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ